เอ้าแล้วสมุดสังคมล่ะ
พี่ผมลืมเอามาเหรอพี่ ทำไงดีพี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาของพี่ก็ได้
อ๋อ
อ่ะสมุดสังคม นี่ของพี่เองเอาไปใช้เลย
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับพี่
ครับ
ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะ ทวงการบ้านนะเนื่องจากครูให้การบ้านนักเรียนไปนะครับ ใส่ในสมุดวิชาสังคมศึกษานะครับ ครูได้เอาสมุดแจกสมุดคืนไปแล้วนะครับ รอบนี้เรียนต้องเอาสมุดมาส่งการบ้านที่นัดหมายไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวนักเรียนเอาสมุดมาส่งนะครับ เรียงลำดับตามนี้นะครับ จิรนันท์วรรณชน จิรัชยานะเอาสมุดมาส่งนะครับ มาทีละคู่กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครูเช็ค ดูหน่อยซิ การบ้านเรียบร้อยดีไหม โอเค เอาวางไว้นี่ก่อน เอาเธอ โอเคเอาต่อไป เด็กชายธนพลมา จักรินมา โอเคครับ อ้าว จักรินสมุดเธอไปไหนเนี่ย
คือสมุดผมหายครับ
เอาสมุดหายหายได้อย่างไร
ผมวางไว้ที่บ้านครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนครับ
อ้าว เนี่ยเธอดูน้องเธอเป็นตัวอย่างนะส่งงานครบทุกงานเลยครูเขาบอกมาเนี่ยน้องเธอที่อยู่กับเธอเนี่ยนะส่งสมุดครบทุกงานงานไม่เคยขาด นะ เอาตัวอย่างน้องบ้างเดี๋ยวครั้งนี้นะครูจะยังไม่ทำโทษเธอแต่ครูจะให้เธอเนี่ยไปจัดการเรื่องสมุดแล้วก็เอางานมาส่งนะพร้อมงานเก่าด้วยนะครับ
ครับ
โอเคไปนั่งที่ได้
ขอบคุณครับ
นักเรียนครับวันนี้เดี๋ยวครูจะถามคะแนนนะครับเดี๋ยวเราจะตรวจให้คะแนนแล้วครูจะอยากรู้ว่านักเรียนได้คะแนนแต่ละคนเท่าไหร่นะครับ เริ่มจากวีรพลคะแนนเท่าไหร่ครับคะแนน ที่ได้
40.5 ครับ
40.5
40.5 ครับ
40.5
43ครับ
กีรติเก่งมากเลยเธอได้คะแนนเยอะที่สุดในห้องนี้เลยสุดยอดมาก
เดี๋ยวก่อนพี่รอผมก่อนผมขอมั่งใส่เกลือกับพี่ พี่รองเท้าผมมันเก่าแล้วพี่ซื้อให้ผมใหม่หน่อยดิ มันเก่าแล้วพี่
ได้เดี๋ยว ยังไงพี่จะเก็บเงินซื้อให้นะ
ครับพี่ ขอบคุณครับพี่
เออ ที่บ้านน่ะ พ่อเธอพอจะมีงานให้เราทำไหมคือช่วงนี้เราอ่ะอยากได้เงินมาก อยากไปซื้อรองเท้าให้น้องอ่ะ คือน้องเราโอ้รองเท้าเนี่ย
เรา
คือ
แป๊บนะไม่รับคนทำงานนะเราขอโทษนะ
ขอบใจมากขอบใจมาก
ก็โอเคขอบใจทำงานต่อไปนะสู้ๆชีวิตจะดี
ครับ
เฮ้ยไอ้นี่อยากได้เงินว่ะ เฮ้ยได้ข่าวช่วงนี้อยากได้เงินไม่ใช่เหรอ
ก็อยากได้
สนใจทำงานกับเราเปล่า
ทำอะไรอ่ะ
แค่ส่งของเล็กๆน้อย
ของอะไรอ่ะ
ๆของผู้ใหญ่ไม่ต้องรู้ก็ได้
เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ
ได้
เอ๊ะทำงานอะไรนะ เราจะทำดีไหมนะ เงินจะซื้อรองเท้าให้น้องก็ยังไม่มีเลย เอ๊ะถ้าเราทำเนี่ยมันจะเป็นไงนะ อาจจะทำให้น้องเสียใจ และยายเสียใจก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะโดนตำรวจจับ อาจจะทำให้เราเสียอนาคตเลยก็ได้ เอ๊ะเราว่าไม่ทำดีกว่า ไปหางานที่สุจริตทำดีกว่า เก็บขยะอะไรพวกนี้ก็ได้ เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับ สิ่งพวกนี้หรอก มันอาจจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็ได้ถ้าไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ สู้เว้ย พี่คือเรื่องที่พี่ชวนตะเกียผมไม่ทำแล้วนะ
แกไม่ทำไม่เป็นไรหรอก แต่แกอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน ไป
โอ้อีกไม่กี่บาทก็จะได้เงินเก็บ เพื่อซื้อรองเท้าให้น้องละ เว้นอยู่นี่รอนะเดี๋ยวพี่ไปเอาของมาให้
ครับพี่
โอเครอแป๊บ ถ้าเราให้น้องเนี่ยน่าจะดีใจนะ เว้นนี่ไงของที่อยากได้
เอาครับพี่ผมอยากได้มานานแล้วพี่ เฮ้ย ขอบคุณมากครับพี่ แย่รองเท้าแก่ผมครับ
ไม่เป็นไรหรอกรองเท้าน้องก็เก่าแล้วพี่ซื้อให้เห็นน้องก็ใส่แบบว่า ไม่ค่อยดีแล้วเนาะเดี๋ยวเอานี้ไปใส่เนาะ
ครับพี่ผมไปแล้วนะครับพี่
ไปเดี๋ยวกลับบ้านกัน